อ้าโห ฝูงนกเต็มเลย ไม่รู้มาจากไหน มานานด้วยนะ ว้าบิน ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย เยอะแท้ เขาเขาเขาบินวนจนแบบตกใจอะ อุ้ย ไปหมดแล้ว อ๋อ มาอีกแล้ว อุ้ย ตกใจอะ นกเยอะเกิน